Check, check. Check. Check, check, check. Whoa. Whoa, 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 whoa. Whoa, whoa, whoa. Whoa, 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 whoa. Whoa, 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 whoa. Whoa, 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 whoa. ฟังเพลงแรกกันครับ ลึกลงเท่าไรก็ยิ่งมืดมนค้นไปเท่าไรก็ยิ่งสับสน สุดลึกในใจคน ใครจะรู้จริง เล็กว่าไกล แล้วใครจะรู้ว่าสุดเส้นขอบฟ้า ตรงที่แผ่นน้ำเป็นประกายลึกลงจะเจออะไรจะมีสิ่งใดภายใต้แผ่นดาวสุดไกลที่ซ่อนอยู่ที่เธอเคยมองมันวันดี เธอลองมองให้ดีๆลองหยุดมองและลองคิดอีกที ถ้าหากทุกสิ่งที่เห็นถ้าหากทั้งหมดมุ่งเป็นภาพลวงตา ทะเลแสนไกลไม่มีสุด สีครามหมายความดังใจมนุษย์ มันลึกแค่จะรู้ เธอที่อยู่นี้ไปสักวันทุกคนที่เธอเคยไว้ใจถึงตอนสุดท้ายไม่เป็นอย่างไร มันไม่มีอะไรสวยงามสิ่งที่อยู่แค่ในหัวใจที่ใครไม่เคยอาจถึงแต่หากมองได้ต้องอันตราย ที่สุดจะมีใครเข้าใจข้างในใจ ฟ้างดงามเพียงใดใจอย่างไรมันก็คงมืดมนไม่ว่าอะไรต้องเป็นความจริงเก็บเอาไว้อยู่ในใจของคน เธอรู้ใช่ไหม ว่าโอ้ความจริงความฝันที่คนหนึ่งใจชื่อว่าใจใครวันนั้นความเป็นจริงมันไม่ทำลายเธอ ให้เธอเสียใจ ว่าโอ้โอ้โอ้ทะเลแสนไกลไม่เป็นสิ่ง ที่ความหมายความในเธอ นั้นอยากจะรู้ เธอที่อยู่หรือไปสักวันสักคนที่เธอเคยไว้ใจแต่ตอนสุดท้ายไม่เป็นอย่างนั้น มันมีอะไรสวยงามสิ่งที่อยู่ข้างในหัวใจที่ใครไม่เคยอยากเห็นจากตรงนั้นมันอันตราย ที่สุดจะมีใครเข้าใจข้างในใจ ความรักที่ความมันที่ใครรู้ความเข้าใจที่สุดฉันคือใคร ฝากฟ้าจะและมือหมดความรักที่โหดร้ายขอเพียงใครคนหนึ่งคนนี้ที่เข้าใจที่สุดฉันคือใคร ฝากฟ้าจะและมือหมดความรักที่โหดร้ายขอเพียงใครคนหนึ่งคนนั้นที่เข้าใจที่สุดฉันคือใคร ที่พร้อมที่จะก้าวผ่านเธอที่อยู่หรือไปสักใครสักคนที่เธอเคยไว้ใจที่ตอนสุดท้ายไม่เป็นอย่างฝัน มันไม่มีอะไรสวยงามสิ่งที่อยู่ข้างในหัวใจที่ใครไม่เคยอยากเห็นจากตรงนั้นมันอันตราย ที่สุดจะมีใครเข้าใจข้างในใจฉัน ความรักที่ความมันที่ใครรู้ความเข้าใจที่สุดฉันคือใคร ใครที่พร้อมจะก้าวผ่านความจริงที่โหดร้าย ขอบคุณทุกคนมากครับวันนี้ ถ้าผมไม่เต็มที่เท่าไหร่ให้อภัยกันนะฮะผมไม่สบายหนักเลยแล้วก็ ครับเพื่อเป็นงานไม่เสียเวลาดีกว่าพูดพร่ำทำเพลงมาก เพลงต่อไปฮะ อยากให้ลุกกันขึ้นมาเต้นหน่อยได้ไหมครั้งสุดท้ายในชีวิตผมกับโรงเรียนนี้กับบนเวทีเนี้ย เต้นหน่อยได้ไหมให้ผมมีความสุขหน่อยได้ไหม
อย่าปล่อยให้ผมมันอยู่คนเดียวดิ
เออคนเดียวอะไรห้าคนไม่เห็นนะ
นั่นแหละ
ครับขึ้นมาเต้นนะ ได้เปล่า กล้าไหมครับ
มาเลยมาเลย
ขึ้นมาเต้นกันนะครับเพลงนี้ฮะหวั่นไหวครับ No no oh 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 no no oh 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 no no oh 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 no oh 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 no no oh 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 no no oh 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 no ร้องไปด้วยกัน รู้ก็จะรู้ว่าเธอเป็นใครและฉันก็ไม่คิดจะเปลี่ยนขึ้นไปคงไม่มีทางจะเป็นไปได้กูเรานั้นมันต่างกันทำให้กันที่เทียบตัวมันไฟมันไว ฉันเข้าใจ แต่ฉันก็ไม่รู้เพราะความบังเอิญหรือว่าจริงๆฉันมันจงใจเวลาที่เธอไม่ยืนใกล้ๆก็ยังเพราะไม่สบตารู้จะรู้ว่าคงไม่มียาและคงไม่มีวัน ไม่อยากจะรู้ ฉันเคยบอกตัวเองแต่ยังทำไม่ได้ไม่อยากจะสนใจ ก็รู้ว่าไม่มีทาง แต่ก็ไม่รู้ต้องทำอย่างไร อดใจไม่ไหวไม่ได้พบหน้า เธอส่งยิ้ม มาที่หวั่นไหวยังเป็นอย่างนี้อยู่ทุกวัน ฉันต้องลอยหากว่าใจมันหยุดใจไม่ได้มันหยุดใจไม่ไหวทุกทีที่เจอ เพียงแค่แอบมองตาจะผิดไหมแค่คงไปคุยอยู่ทุกคืน ยังทำได้เป็นไร ช่วยบอกได้ไหมโอ้โอ้โอ้ no no โอ้โอ้ no no โอ้โอ้ no no โอ้ no no โอ้โอ้ no ท่อนต่อไปร้องพร้อมกันไม่อยากจะเลี้ยวมองไม่อยากจะเลี้ยวมอง ฉันเคยบอกตัวเองแต่ยังทำไม่ได้ อยากจะสนใจ รู้ว่าไม่มีเธอ รู้ว่าไม่มีใจแต่ก็ไม่รู้ต้องทำอย่างไร อดใจไม่ไหวเมื่อได้พบหน้า ให้เธอส่งยิ้มคืนมาให้หวั่นไหว เป็นอย่างนี้อยู่ทุกวัน ฉันต้องทำตัวใช่ไหม อดใจไม่ไหวทุกทีที่เจอเพียงแค่แอบเพ้อมองตาจะผิดไหมแค่มองไม่ไหวอยู่ทุกคืน ฉันต้องคอยหักอกใจ ช่วยบอกได้ไหม อยากจะรู้ ฉันเคยบอกตัวเองแต่ยังทำไม่ได้ไม่อยากจะสนใจ แต่รู้ว่าไม่มีเธอ แต่ก็ไม่รู้ต้องทำอย่างไร อดใจไม่ไหวเมื่อได้พบหน้า เธอส่งยิ้มมาในวันไหวอยากเป็นอย่างนี้ทุกวัน ฉันต้องทำตัวฉันได้มันอดใจไม่ได้มันอดใจไม่ได้ทุกทีที่เจอ เพียงแค่แอบเพ้อมองตาจะผิดไหม แอบมองเป็นไหมอยู่ทุกคืน ฉันต้องใช้ ใจ ความกันสุดท้ายช่วยบอก โอ้โอ้โอ้ no no โอ้โอ้โอ้ no no โอ้โอ้โอ้ no โอ้โอ้โอ้ no no โอ้โอ้ no no โอ้โอ้ no no ช่วยบอกได้ไหม เธอ ขอบคุณทุกคนจริงๆครับผมไม่เคยมีวันนี้มาก่อน เอาเองนะ ก่อนอื่นนะครับผม ขอพูดอะไรสักนิดหนึ่ง เหมือนรุ่นพี่ปีที่แล้ว ปีที่แล้วได้พูดไว้ว่าอีกหน่อย เราทุกคนก็จะเป็นศิษย์เก่าของที่นี่แล้วเราจะไม่ได้กลับมาอีกแล้ว ขอขอบคุณขอขอบคุณครับคำพูดของพี่คนนั้นมาก ต่อไปนะครับผมขอบคุณทุกคนจริง ครับมาฟังเพลงนี้กันครับขอบคุณที่รักกันครับ ฉันเคยเปลี่ยนเพราะสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางด้านเธอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน วันที่ปัญหา เธอทบเข้ามาใส่ เธอตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอและก็ทำไม่ดีที่สุด สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลงอีกใครจะรู้ แต่ที่เธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร เรื่องบางอย่างฉันอาจไม่เคยพูดบอกเธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา เธอทบเข้ามาใส่ เธอตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอและขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา เธอทบเข้ามาใส่ เธอตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร รู้ดีว่าไม่พอ และขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณครับผมจะไม่ลืมวันนี้เลย วันที่แม่งโคตรมีความสุขเลยในวัดสุทธิวรารามผมจะไม่ลืมเพื่อนๆทุกคน คุณครูทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเจ็ดเรือยอชต์เหมือนกันค่ะเสียงมาเจ็ดเรือยอชต์
เจ็ดเรือยอชต์สุดยอดมากสุดยอดมากๆเลยไอ้นายเจ๋งมากๆครับเราจะไม่ลืมนายเช่นกันถึงแม้วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่นายจะได้อยู่บนเวทีจะอยู่ในใจของพวกเราตลอดไปเชิญครับขอเชิญคณะกรรมการนะครับ
พี่บอมค่ะ
เชิญที่บอมครับ
แม่อาจารย์เล่นกระซึ้งเชียว สวัสดีครับเจ็ดเรือยอชต์ครับผม เราผวนคำไม่เก่งอ่ะมันแปลว่าอะไรนะ
ก็
จอดเรือครับ
ผู้ผู้ยิ่งใหญ่แห่งท้องทะเลไงครับก็เจ็ดเรือยอชต์เล่นเพลงคามครับก็เลยตั้งชื่อนี้ขึ้นมา
อ๋อเหรอคือคือ
ก็จอดเรือจอดเรือยอชต์นั่นแหละครับจอดไว้เฉยๆนะครับ
เหรอแล้วมีกิจกรรมอะไรทำบ้างบนเรือส่วนมากแล้วมีกิจกรรมอะไรทำบ้าง
ก็จ้ำจี้มะเขือเปราะอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอตกปลามีไหม
มีฮะ
เหรอ
อย่าอย่าส่งเยอะผมคิดไม่ทันนะปวดหัว
อ่าอ่าช่างมันอ่าวันนี้เราอย่างที่อย่างที่ได้บอกไปกันหลาย ๆ วงที่ผ่านๆมาว่า มาดูเนี่ยที่มาเป็นกรรมการวันนี้มันไม่ใช่เรื่องของแค่ทักษะทางด้านดนตรีอย่างเดียวมันเป็นเรื่องของความการแสดงออก ความมั่นใจในการที่จะแสดงออกในสิ่งที่เราฝึกซ้อมมาออกมาบนเวทีเพื่อความสุขของตัวเราและส่งไปสู่ความสุขของคนข้างล่างเจ็ดระยะทำได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ ทุกคนมีความสุขมากๆเท่าที่สังเกตเห็นใช่ไหม
ครับ
ไม่ เห็นไหมไม่มีใครตอบเลย
ตอบเลย
ไม่เป็นไรเขาฟังนายเขาไม่ฟังเรา ทำได้ดีครับแต่ว่าในในเรื่องของภาคดนตรีก็ยังมีส่วนที่ต้องระวังอยู่บ้าง เรื่องของเสียงร้องที่ จะเพี้ยนไปบ้างในในบางจุดก็ต้องระวังนะฮะ แต่สิ่งที่เราชอบที่สุดบนเวทีวันนี้คือ ความอ่อนแอของมือคีย์บอร์ด เขาจะมีท่าอ่อนแอกดแล้วอ่อนแอ กดกดกดอ่อนแอ น่ารักดีนะฮะดูดู ดูเหมาะกับน้องก็ดีถ้าเกิดเป็นเราทำถ้าเกิดเป็นเราทำมันคงดูแย่มากอ่ะ ก็ก็ สนุกสนานครับ หวังว่า ถึงครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะเล่นในวัดสุทธิแต่ว่าในอนาคตอยากจะเห็นวงนี้เล่นต่อไปเรื่อยๆครับผมสู้ๆครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่บอมค่ะพี่เขตต่อเลย
ครับผม มันนะตรงนี้พี่ว่ามันดีอาจจะมีช่วงมั่วๆนัวๆเอาตัวรอดผ่านไปก็ก็โอเคนะฮะ แต่รวมๆแล้วคือ ก็ได้บรรยากาศที่ดีเป็นหนึ่งโชว์ที่ที่น่าประทับใจนะฮะ ส่วนตัวพี่ชอบนักร้องมากดูเป็นคนมั่นใจนะพี่ชอบในความมั่นใจแล้วก็ความดูเป็นผู้นำดูแล้วมีศักยภาพที่จะนำวงให้ไปรอดตลอดรอดฝั่งได้นะพี่ชอบพี่ชอบตรงนี้มากนะครับมันเด่นออกมามากแล้วก็กีตาร์โซโล่ในเพลงแรกๆอาจจะ
ขอบคุณครับ
delay ไปนิดนึงคือบางที beat มันไปแล้วแล้วโซโล่ตาม beat ไปแล้วโซโล่ตามอย่างเงี้ยก็ก็แค่นั้นเล็กๆน้อยๆนะฮะแล้วก็ ส่วน ส่วนพี่เห็นมีช่วงหนึ่งที่เล่นๆอยู่แล้วก็หยุดเล่นแล้วก็ส่งทำสิ่งต่างๆของของมือเบสนะครับพี่ว่าจริงๆถ้าถ้าเลือกได้ก็ไม่ควรทำเพราะว่า เพราะว่ามันจะทำให้ part ของเราเงียบไปเลยนะฮะอาจจะใช้วิธีอื่นแทนหรือรอช่วงที่มันทำได้แล้วค่อยทำแต่มันไม่ควรที่จะเล่นๆหยุดแล้วก็ทำอย่างอื่นอย่างเงี้ยนะฮะแค่นั้นเองครับผมที่เหลือก็มันดีครับผมครับ
ขอบคุณครับ
แล้วปิดท้ายด้วยพี่ไอซ์ค่ะ
เอ่อ เข้าใจยังว่าทำไมต้องมีถุงไม้กลอง
ครับ
เข้าใจแล้วนะว่าต้องมีไม้กลองเกินสองคู่ สำหรับมือกลอง เพราะว่าเวลาเราเกิดอุบัติเหตุบนเวทีเนี่ยอย่างเมื่อกี้ มันเดินออกมาข้างหน้ามาเก็บไม้กลองมันทุเรศมาก เออ มัน แต่แบบ มันก็ไม่เป็นไรนะถ้าเรายังเล่นสนุกสนุกแต่ถ้าลองคิดถึงความเป็นจริงเราไม่สามารถเดินเดินออกจากหลังกองมาข้างหน้าจะถึงคีย์บอร์ดแล้วอะเมื่อกี้มาเก็บไม้กลองข้างนึงแล้วก็วิ่งเข้าไปตีอย่างเงี้ย เออ ก็ทุกอย่าง อยู่ที่นักร้องหมดเลยวันนี้นักร้องทำได้ดีมากนะครับ ทุกอย่างคือจุดศูนย์กลาง แล้วก็ทำให้วงดูมีพลังขึ้นมามากๆเลยถึงจะไม่สบายนะครับ ครับก็ขอให้ทำอย่างนี้ต่อไปครับสู้ๆครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ไอซ์นะคะลุ้นมากกลัวพี่ไอซ์หลับคาไมค์มากเลยนะ
ขอบคุณมากๆเลย ใช่ใช่แหละ <laughs> ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งให้กับเจ็ดเรือย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรือยอช
อช
ไอเอ้ยเรือยอชแกยืดหยุ่นเหมือนนันยางไหมวะ
เราจะเป็นกำลังใจให้นายนะครับและทุกๆคนบนเวทีนะครับและขอประชาสัมพันธ์ว่าเรายังเหลือเวลาอีกสิบห้านาทีเราจะปิดโหวต
เอาเป็นว่า ง่ายๆคือเมื่อสิ้นสุดการแสดงของชุดสุดท้าย
ครับผม
ปิดโหวตเลย
เราจะปิดโหวตกับคะแนน Popular Vote นะครับ
ค่ะ
นั่นก็คือเพียวริคุ นะครับเราจะได้รับอะไรเอ่ยคูปองหนึ่งใบหนึ่งคะแนนเสียงนะครับ
ใช่แล้วนำไปหยอดใส่กล่องของผู้เข้าแข่งขันทั้ง สิบสี่ วงนะคะ
ครับผม
วิธีปิดโหวตง่ายมาก
ทำไม
กนหอบกล่องหนีเท่านั้นเอง